สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มีมาอัปเดตอีกแล้วค่ะ Overdo ของพวกเรานะคะ คู่นี้อยากดูมากเลยนะคะ จางหลิงเหอกับหวังฉู่หรันค่ะ กับฉากจีบกันในครัวของทั้งคู่นะคะ ภาพที่ออกมานี้บอกได้เลยหวานจนน่าเหลือเชื่อเลยละค่ะ <laughs> สำหรับคุณจางหลิงเหอของพวกเรานั้นนะคะ ก็เป็นพระเอกที่มีงานชุกชุมมากเลย แล้วก็ถ่ายทำแล้วก็มีผลงาน on air มาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ ก็กลายมาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของคุณจางหลิงเหอก็คงจะรู้สึกสบายอกสบายใจ เพราะว่าซีรีส์ที่ถ่ายสต็อกไว้เอ่ยแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่แบบกำลังถ่ายทำอยู่รวมทั้งโปรเจกต์ในอนาคต ก็มีชื่อของคุณจางหลิงเหออยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นปัจจุบันแล้วคุณจางหลิงเหอเองก็มีละครนะคะที่กำลังเตรียมเข้า on air อีกอย่างเช่น Chasing Jade นะคะเพื่อนๆล่าหยกเรื่องนี้ก็เหมาะ เหมาะกับคุณจางหลิงเหอนะคะหน้าหล่อแต่ว่าต้องเล่นบทโหดๆก็คู่กับนางเอกสาวเถียนซีเหวยค่ะ แล้วก็ละครย้อนยุคที่เป็นละครแบบแนวสาธารณรัฐเองก็มีนะคะ โดยเฉพาะ Overdo ก็ถ่ายทำอยู่ แสดงคู่กับคุณหวังชูหรันนั่นเองนะคะ หวังชูหรัน ผลงานล่าสุดที่พวกเราได้เห็นก็คือหันท้าเนาะหันท้าชะตาฟ้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ ในซีซั่นที่สองค่ะ คุณหวังชูหรันเองเป็นดาราสาวที่สวยมากๆเลยนะคะ เธอมีทรัพยากรพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ตัวจริงเธอน่าจะเป็นคนชิวๆนะ เพราะอย่างที่เราเห็นเนาะ เวลาเธอออกไปข้างนอกที่ไรก็จะไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตา ก็ทำให้กลายมาเป็นจุดเล่นงานของพวกเขาเรียกอะไร พวกแอนตี้ พวก hater อะไรได้ เพราะว่านอกจากจะไม่แต่งหน้าแต่งตาแล้วอะชอบเปิดไอ้นั่นไง เปิดแมส <laughs> เปิดหน้ากากออกมานั่นเองนะคะ ก็ทำให้แบบคนถ่ายลงถ่ายรูปเดี๋ยวนี้แบบ ไม่รู้ว่าจะเรียกแฟนคลับได้หรือเปล่า หรือจะเรียกซาแซงหรืออะไรก็ตามนะคะ ชอบยื่นโทรศัพท์ไปแบบโอ้โห มันรบกวนความเป็นส่วนตัวนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลสาธารณะมีอาชีพเป็นนักแสดง แต่ว่าก็ควรที่จะให้ช่องว่างเขาบ้าง คนเราเนาะ อืม ก็เกรงใจกันบ้างก็ดีนะคะ ทีนี้ก็มีข่าวอัปเดตเนาะว่าเรื่อง Overdo เนี่ยนะคะ ไอ้วิดีโอของเรื่องนี้บนโต๊ะอินน่ะ ก็คือมีผู้ชมอ่ะทะลุแบบนี้ไปเลย หนึ่งจุดหก พันล้านครั้งนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดมากๆเลย ถึงแม้ว่าละครเรื่องนี้ยังถ่ายทำไม่เสร็จนะคะ ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ คือมันมันเขาบอกว่าได้รับช่อดอกไม้กันแล้วใช่ไหม ไอ้เรื่องของการปิดแบบเป็นทางการเนี่ย มีพิธีพิธีปิดกล้องอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว มีการมอบช่อดอกไม้นะคะ แต่ว่างานเบื้องหลังยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆ คือหลังจากถ่ายทำเสร็จก็คือแค่ดาราน่ะเสร็จ แต่ว่าหลังทีม ทีมเขาก็ต้องไปใส่ฟิลเตอร์ตัดต่อโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นภาพบรรยากาศในวันที่ปิดกล้องอย่างเป็นทางการนั้นก็คุณจางหลิงเหอ แล้วก็คุณหวังฉู่หรันเองก็เป็นฉากที่มีความรักโรแมนติกในในครัวเพื่อนๆฉากนั้นเป็นฉากสุดท้ายแล้วก็มือของทั้งคู่มีความเปื้อนเขม่าสีดำๆนั่นเองค่ะต่างคนก็ต่างเอามือเปื้อนๆนั้นไปลูบไล้ใบหน้าของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้สนใจความเปื้อนค่ะ เพราะว่าความรักมันทะลุดวงตาแล้วก็หัวใจนะคะ ทั้งคู่ก็เป็นฉากที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกลายเป็นฉากหวานๆสุดฤทธิ์เลยนะคะ แต่ทีนี้เราก็ยังไม่อยากจะเชื่อไงเพื่อนๆ คือฉากที่ถ่ายเป็นฉากสุดท้ายในแบบวันปิดกล้องเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีแล้วว่านี่คือฉากปิดฉากจบของละครนะเพื่อนๆ เขาอาจจะถ่ายแบบว่าเออถ่ายตรงโน้นตรงนี้กระโดดมาฉากนี้แล้วฉากนี้มาเป็นฉากสุดท้าย แต่อะไรก็ตามก็ยังหวังว่าเรื่องนี้จะจบดีแบบแฮปปี้ แต่พอเราเห็นทีมของเรื่องแล้วเนาะมันเป็นแบบเอ่อ Republican นะมันเป็นแบบสาธารณรัฐนะคะเพื่อนๆ มันก็มีน้อยเรื่องอะที่จะจบดีสำหรับแนวนี้ เพราะว่าในช่วงนั้นประเทศจีนก็โดนแบบเอ่อโดนลุกลานจากพวกญี่ปุ่นไง เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ที่จะต้องต่อสู้กับพวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะจะมีความแน่นๆ ก็ทำให้หวาดเสียวเหมือนกันว่าพระเอกของพวกเราจะยังอยู่ไหมอะไรไหมนะคะ แต่ก็ยังคงเชื่อว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้พวกเรามีความสุขได้เนาะเพราะว่าค่ายที่ทำค่ายค่ายเจ้าภาพเองก็เรียกได้ว่ามีทุกรสชาติเหมือนกันโอ้ยเดาไม่ถูกเลยเพื่อนๆแต่ว่าพอได้เห็นชื่อเป็นจางหลิงเหอกับทางด้านคุณหวังฉู่หรันพวกเราก็ต้องมาดูกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคุณจางหลิงเหอเองก็มีเคมีดีกับนางเอกทุกคนที่ตัวเองแสดงด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรืออยู่ทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าจางหลิงเหอมีคนเดียวจะเป็นแฟนกับทุกๆคนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่มีเรือแข็งแรงอยู่ก็จะเป็นจางหลิงเหอไปลู่ใช่ไหมคะเรือแข็งแรง มีจางหลิงเหอเจ้าจินไม้นะคะนี่ก็เรือแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะเออพวกเราก็เออเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนคลับดาราก็จิ้นกันแต่ในละครก็พอเนาะเพราะว่าเรื่องอื่นๆเราจะได้ไปดูเขาจิ้นกับคนอื่นต่อนะคะจะได้มีความอินนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องล่าหยกที่กำลังจะมาถึงนะคะเรื่องนี้น่าจับตามองนะเพื่อนๆเพราะว่าในช่วงของการถ่ายทำในตอนนั้นก็มีข่าวว่านะคะแบบเอ่อตอนแรกบอกว่าแฟนคลับนะคะของทั้งคู่คือทางของจางหลิงเหอกับเถียนซีเหวยนั้นแบบไม่ไม่ค่อยจะถูกกันมีการถกเถียงกันบนโลกออนไลน์แต่ว่าหลังจากนั้นพอปิดกล้องละครขึ้นมาก็มีข่าวว่าตัวดาราตัวศิลปินคือจางหลิงเหอกับเถียนซีเหวยนั้นน่ะแบบเอ่อเหมือนจะมีอะไรบาดหมางใจกันอยู่เนาะณจุดนี้จะมีความบึ้งตึงต่อกันอะไรก็ว่าไปโอ้ยตายแล้วนะคะไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องรอดูช่วงของ Chasing Jade on Air นะคะล่าหยกว่าจะมีการโปรโมทการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเคมีหรือว่าบรรยากาศมันจะมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะเพราะว่าข่าวลือบนโลกอินเทอร์เน็ตของจีนมันก็เยอะแยะไปหมดนะคะยุคนี้เขาเรียกว่ายุคข้อมูลข้อมูลล้นเกินค่ะ ข้อมูลเกินล้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่อง Overdo นะคะ ในตอนนี้มีคนรอดูกันเยอะเลยนะคะ ก็เป็นคู่ขวัญอย่างจางหลิงเหอหล่อๆแบบนี้กับคุณหวังชูหรันของพวกเรา ซึ่งก็เป็นหญิงสาวที่สวยน่ารักนะคะ แล้วเธอก็แบบหุ่นดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ผอมลงอีกแล้วนะคะ ก็ทำให้ดูหุ่นดีพอผ่านเลนส์ออกมานั่นเองค่ะ ก็เชื่อว่านะคะ หลังจากที่ Overdo ได้ทำการ on air ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะทำให้แฟนคลับผู้ติดตามของคุณหวังชูหรันก็เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ของคุณจางหลิงเหอที่ปกตินั้นก็เพิ่มอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็คงจะมีแฟนๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง น่าจะช่วยให้ทางด้านคุณจางหลิงเหอพังงาดได้อย่างรวดเร็วนะคะ ใช้คำว่าพังงาด ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงดาวรุ่งอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวรอพังงาดก่อนนะคะ มีผลงาน masterpiece เยอะๆ ปังปุริเย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียกได้ว่าพังงาดอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ นี่สิ่งที่เห็นในฉากในครัวเนี่ยค่ะ มันคืออะไรกันบ้าง มันก็คือนะเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์อันแสนหวานค่ะ ระหว่างจางหลิงเหอกับหวังชูหรันนะคะ ซึ่งหวังชูหรันกำลังทำอาหารอยู่ในครัวเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าทำเป็นจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ทำอยู่นะคะ ขณะที่จางหลิงเหอก็มองจากด้านข้าง ก็มอง ไม่ได้มองอาหารค่ะ มอง มองคนที่ตัวเองรักนะคะ มองหญิงสาว ทั้งสองก็ถ่ายทอดนะคะ การอยู่ด้วยกัน เวลาคู่รักหนุ่มสาวอะไรเงี้ย แล้วก็หวังชูหรันก็ทำอาหารไป จางหลิงเหอก็เข้ามาโอบกอดจากทางด้านหลังนะคะ อู้แต่ละนะคะ ทำให้นางเอกของเราก็รู้สึกประหม่าขึ้นมาทันที แล้วก็เสียสมาธิกับการทำอาหารนะคะ จากนั้นเธอก็หัวเราะคิกๆอย่างเคอะเขินค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก็จีบกันน่ะ เออ จีบกันนะคะ แล้วก็มีการน่า น่าจะต้องชิมใช่ไหม ชิมอาหาร <laughs> ในเมื่อฝ่ายสาวทำอาหารแล้วฝ่ายชายก็ต้องชิมอะไรก็ว่าไปนะคะ และจากนั้นก็มีฉากที่ทั้งสองคนเกี้ยวพาราสีจีบกันนะคะ มีการเช็ดเขม่าวควันให้บนใบหน้า แต่ว่าใบหน้าก็ด้วยความที่มือเปื้อนเขม่าวควันก็ทำให้หน้าก็ดำๆไปนะคะ ฉากนี้ก็ดูถ่ายทำได้อย่างราบรื่นเป็นพิเศษเลยสำหรับพวกเขานะคะ โอ้ยฉากง่ายๆค่ะ จางหลิงเหอคว้าตัวหวังชูรันนะคะ มากอดเอากอดเอาไว้แล้วก็แตะปลายจมูกเอาไว้นะคะ จากขี้เถ้าจากหม้ออะไรเงี้ย คงไม่ใช่ขี้เถ้าจริงหรอกเพื่อนๆ น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นเอ่ออะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นคอสเมติกเครื่องสำอางนี่แหละแล้วก็หวังชูหลันเองนะคะ ก็ยังฉวยโอกาสตอนที่พระเอกเผลอก็นั่นเลยวาดแมว ให้บนใบหน้าหล่อๆของจางหลิงเหอของพวกเราเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นฉากน่ารักน่ารักนะคะ โอ้ยแต่แล้ว <laughs> ตายแล้วนะคะ ก็ทั้งคู่ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรดี มีความโลกสีชมพูนะจุดนี้ทำให้ครัวเป็นสีชมพูขึ้นมานะคะ แล้วก็หวังชูหลันเองก็ถือได้ว่าเออเรียกอะไรดีอะน่ารักอะเออเธอก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งเนาะที่ก็คงจะอินจริงๆว่ามีแฟนอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนจางหลิงเหอของพวกเราเจ้าบทบาทอยู่แล้วนะคะ บทเข้าพระเข้านางนี้เล่นได้ไม่ไม่ติดเออจางหลิงเหอไม่ติดนะคะ จูบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระชวกวิญญาณมาหลายเรื่องแล้วนะคะจูบกระชากไม่ใช่กระชวกเออ <laughs> จูบกระชากวิญญาณมาหลายเรื่องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อืมค่ะเออมีแฟนคลับของดารานักแสดงนางเอกสาวบางท่านบอกว่าไม่อยากให้แสดงคู่กับจางหลิงเหอเลยนะคะกลัวว่าจะมาจูบนางเอกของพวกเราแบบว่าเออแบบจูบรุนแรงจูบแบบเออกระชากวิญญาณไปนะคะจูบสูบวิญญาณอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ก็เอาเป็นว่าเขาสมบทบาทเพื่อนๆเขาเป็นแสดงเป็นคู่รักกันจะไม่จ้วบกันจูบกันมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะพวกเราก็ฟินกันไปนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราชมเนาะบรรยากาศแห่งความรักแบบนี้กันได้ที่ Overdo นะคะในปี สองพันยี่สิบหก ช่วงนี้ถ้ามีอะไรหลุดออกมาเป็นข่าวก็เดี๋ยวแอดวานเอามาอัปเดตให้คู่นี้น่าดูเนาะจางหลิงเหอกับหวังชูหลันนะคะท่านใดรอดูเหมือนหวานบ้างเอ่ยนะคะมามานี่เลยค่ะรายงานตัวไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งดูด้วยกันในปีหน้าค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ